วันนี้พระพุทธอิสระนำมวลชนกปปส.ไปปิดที่หน้าสถานีโทรทัศน์ Voice TV ถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ เพื่อขอให้ชาวนาได้ชี้แจงโครงการรับจำนำข้าวผ่านทางสถานีโทรทัศน์ Voice TV ค่ะ พระพุทธอิสระแกนนำกปปส.เวทีแจ้งวัฒนะและนายระวีรุ่งเรือง ประธานกลุ่มเครือข่ายชาวนาไทยนำมวลชนขึ้นรถบัส 10 คัน เคลื่อนขบวนมาปิดหน้าสถานีโทรทัศน์ Voice TV ถนนวิภาวดีรังสิตช่องทางคู่ขนาน โดยพระพุทธอิสระปราศัยบนรถว่าหากชาวนาไม่ได้ออกมาชี้แจงความจริงผ่านสถานีโทรทัศน์ Voice TV ในโครงการรับจำนำข้าว ก็จะพักค้างคืนด้านหน้าสถานี ขณะเดียวกันขอให้บุคลากร Voice TV ทำหน้าที่สื่อด้วยความซื่อสัตย์ส่วนการรักษาความปลอดภัยหน้าสถานีโทรทัศน์มีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลอย่างเข้มงวด ขณะที่การรักษาความปลอดภัยของผู้ชุมนุมกระจายกำลังตรวจสอบรอบสถานี ส่วนนายชุมพลจุนใสและนายพุทธิพงษ์ปุณการแกนนำกปปส.พามวลชนมาที่สถานีโทรทัศน์วิทยุแห่งประเทศไทย ขออภัยค่ะ พามวลชนมาที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อเรียกร้องให้นำเสนอข้อมูลอย่างเป็นกลาง และอ้างว่าเสนอข้อมูลเข้าข้างรัฐบาล โดยเฉพาะรายการที่นำเสนอผ่านทางสถานี ด้านผู้ชุมนุมกปปส.เวทีปทุมวัน เคลื่อนขบวนด้วยรถยนต์และรถจักรยานยนต์ปิดล้อมกระทรวงการต่างประเทศ เข้าไปตรวจสอบภายในอาคารจอดรถ หลังจากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมได้คล้องโซ่เหล็กประตูเข้าออกทุกจุด ก่อนจะเคลื่อนขบวนต่อไปยังกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมแขวนป้ายผ้าที่มีข้อความว่ามวลมหาประชาชนขอความร่วมมือพี่น้องข้าราชการเลิกเป็นเครื่องมือรับใช้ระบอบทักษิณด้านหน้ากระทรวง และเจรจากับตัวแทนเพื่อให้ข้าราชการหยุดทำงาน ขณะที่ด้านในมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่งคอยรักษาความปลอดภัย